สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับตอนนี้ก็มียอดเงินนะครับอยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปดบาทจุดหนึ่งสาม สตางค์นะครับเราสามารถเลือกถอนได้เลยเนาะในส่วนของการถอนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนในส่วนของ Truemoney Wallet นะใครสนใจในการหารายได้เสริมดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินออนไลน์ Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดก็ไม่ยากเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตัว Google Play Store นะครับในมือถือของเราจากนั้นเนี่ยก็ดูในคลิปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้เราด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยเมื่อเราเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการใช้งานให้เราก่อนนะครับเราก็สามารถทำตามขั้นตอนที่ทางแอปเขาแนะนำได้เลยนะสำหรับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะในส่วนของขั้นตอนการใช้งานแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มจากเมนูหน้าแรกนะครับเมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายมือในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมียอดเงินของเราอยู่ที่ด้านบนให้เราดูนะว่าเรามียอดเงินอะไรบ้างนะครับและเราก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงของเราหนึ่งตัวซึ่งตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราได้รับฟรีหนึ่งตัวทุกคนนะมันจะมีให้เราฟรีหนึ่งตัวนะครับเราจะสามารถซื้อเพิ่มก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากใช้ตัวฟรีเนาะเราสามารถไปซื้อสัตว์เลี้ยงวิญญาณเพิ่มได้ซึ่งวิธีการซื้อเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็สามารถไปหาดูได้ใน YouTube นะในส่วนของเมนูนะครับด้านซ้ายจะมีสองเมนูมีการรับในส่วนของเงินปันผลจากโฆษณานะครับอันแรกแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นการซื้อสัตว์เลี้ยงของเรานะสำหรับด้านขวามือนะครับก็จะมีในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนแล้วก็การทำภารกิจนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสามารถปันผลในส่วนของคะแนนได้นะครับสองจุดนะก็จะมีวงกลมตรงนี้เป็นการปันผลแบบมีขีดจำกัดรายวันแล้วก็จะมีกล่องด้านบนนะครับที่สามารถรับเงินในส่วนของคะแนนได้นะครับตัวรูปใบพัดนะครับมันจะเป็นการขุดเหรียญนะครับขุดเหรียญ เอ ไอ เนาะหรือว่าเหรียญ ฮีโร่ต่างๆนะครับในการขุดเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะว่าการขุดเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้เท่าไหร่ในส่วนของพลังงานในการขุดเนาะอันนี้เคยทำคลิปสอนไปแล้ว แล้วก็ในการขุดเนี่ยเราจะได้เหรียญอย่างไรนะครับก็สอนไปแล้วนะก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับติดตั้งในการทำภารกิจนะสามารถทำได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านแอปนะครับร้านแอปเนี่ยก็จะมีแอปต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเล่นเกมได้ส่วนเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวฟรีเนี่ยเราสามารถใช้ในการขุดได้เหมือนกันนะตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงของผมนะครับอยู่ที่เลเวลหรือว่าระดับอยู่ที่สามสิบเอ็ดเนาะสามารถขุดได้นะครับมันขึ้นคำว่าขุดนะแล้วก็จะมี skill การขุดนะครับเราจะต้องซื้อพลังงานในการขุดด้วยนะเราไม่สามารถขุดได้โดยที่ไม่มีพลังงานนะครับในส่วนของ skill นะครับมันก็จะอัพระดับตามระดับปัจจุบันของเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด รายได้ที่เราจะได้รับจากการปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยิ่งระดับเราสูงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผมเราสามารถอัพระดับเลเวลได้โดยการกดเข้าไปที่คำว่าอัปเกรดตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับตัวด้านล่างนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถซื้อได้นะผมซื้อมาสองตัวนะครับในการซื้อตรงนี้ผมใช้เงินฟรีในการซื้อแหละนะครับไม่ได้เติมเข้ามาเนาะในการซื้อนะครับผมซื้อมาตัวแรกนะครับตั้งแต่เล่นครั้งแรกเลยนะครับตัวที่สองเนี่ยเพิ่งซื้อมาก็ฝากขายไปอยู่นะใครที่ต้องการสัตว์เลี้ยงนะครับในราคาถูกนะครับผมก็มาซื้อของผมได้นะผมตั้งขายไว้อยู่นะครับซึ่งผมตั้งไว้นะครับเดี๋ยวกดขายให้ใหม่นะนี่ครับผมจะตั้งไว้ที่ สามร้อย เอ็กซ์ นะกดขายไปนะครับกดขายนะใครที่ต้องการซื้อเนี่ยก็หาในราคา สามร้อย เอ็กซ์ นะเพราะว่าผมตั้งขายไว้แล้วนะครับสำหรับราคาอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับในตลาดนะครับก็หาหาดูในราคาต่ำๆนะครับเนี่ยครับ สี่พัน เอ็กซ์ แปดร้อย เอ็กซ์ เนาะ หนึ่งพัน สองพัน นะครับ เจ็ดหมื่น นะครับผมก็ให้เราเลือกดูราคาดีๆนะเพราะว่าราคาของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันราคาแตกต่างกันนะครับตามระดับเลเวลของตัวละครด้วยนะแล้วก็มาเลือกดูได้นะครับผมเลือกผมตั้งไว้ที่ สามร้อย เอ็กซ์ เองนะครับก็ให้เราเลือกหาราคาต่ำๆเลยนะครับผมตั้งไว้แค่สามร้อยพอเนาะเพราะว่าผมรีบขายนะประมาณนี้ต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันมีสิทธิ์เหมือนกันในการเชิญเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมตต่อได้รับได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อหนึ่งคนทำอย่างไรมีกฎระเบียบบอกด้านบนขวามือนะครับวิธีการเชิญก็กดเชิญชวนตอนนี้ได้เลยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับตรงนี้เขาก็จะมีรางวัลให้เราเพิ่มเติมนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามนะใครที่แนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถมากดรับรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนาะเป็นรางวัลประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็มากดรับตรงนี้ได้เลยอันนี้ผมก็กดรับมานะประมาณนี้ต่อไปนะครับเมนูสุดท้ายนะครับเมนูที่ห้านะตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นในส่วนของกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์เนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่ในการสมัครนะครับเขาก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนการสร้างกระเป๋าก่อน ก็ให้เราทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับเวลาเราจะทำการถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอนให้เนาะว่าต้องถอนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหรียญคะแนนของเรานะครับรวมถึงเหรียญฮีโร่ที่เราทำการขุดมาด้วยนะเหรียญฮีโร่เนี่ยที่เราจะทำการขายเนี่ยเราต้องไปกดตรงฮีโร่ของเหรียญนั้นก่อนถึงจะทำการขายได้ ถ้าเรามีเหรียญ X เหรียญ X หรือว่าเหรียญ Blue นะครับเหรียญสีฟ้าเนี่ยเราก็สามารถทำการขายตรงหน้านี้ได้เลย ในการขายนะครับมันจะมีเมนู สี่ เมนูด้านบนตรงนี้เนาะเติมเงินถอนแล้วก็การค้าขายแล้วก็เป็นในส่วนของการบนห่วงโซ่เนาะให้เราเลือกไปที่การค้าขายนะครับแล้วเราก็เข้าไปขายเหรียญที่เราต้องการขายได้เลย เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนการถอนเงินให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนอย่างไรนะสมมติเรามียอดเงินเพียงพอที่จะทำการถอนแล้วใช่ไหมให้เรามากดที่เมนูกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็กดไปที่เมนูการถอนเงินเนาะถ้าเราทำการขายเหรียญทั้งหมดแล้วนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ยอดเงินที่เราต้องการถอนนะว่าเราต้องการถอนเท่าไหร่ผมถอนไปที่ ยี่สิบจุดสองเจ็ด ดอลลาร์นะครับยอดเงินก็จะขึ้นให้เราดูเนาะว่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยเราจะต้องมียอดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะถึงจะทำการถอนได้นะครับขั้นต่ำในการถอน ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ สาม บาทไทยนะถอนไปที่ True Money Wallet ได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราต้องการถอนไปที่ธนาคารเนี่ยจะต้องมียอดประมาณเกือบ ยี่สิบ บาทนะครับเกือบ ยี่สิบ บาทนะกดเลือกวิธีการชำระเงินได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีรายการ True Money Wallet อยู่ด้านล่างเนาะเรทที่ผมถอนเนี่ยจะให้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับเป็นเงินบาทไทยเนาะต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับ สามสิบเอ็ดบาทจุดห้าสตางค์นะครับกดถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์ของ True Money Wallet เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า True Money Wallet ของเราเนาะยอดที่ผมถอนก็ตามนี้เลยนะครับ ยี่สิบจุดสองเจ็ด ดอลลาร์นะครับหรือว่า ยู เอส ดี ที นะครับประมาณ หกร้อยสามสิบเก้า บาทไทยนะกดยืนยันด้านล่างได้เลย จากนั้นนะครับทางแอปเนี่ยเขาจะให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเบอร์ที่เราใส่ไปเนี่ยถูกต้องแล้วเนาะก็กดยืนยันได้เลย จากนั้นนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะมีให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งโดยการกรอกรหัสที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสร้างกระเป๋ารหัสหกหลักเนาะเราก็ใส่ลงไปนะครับจากนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะครับยอดที่ผมถอนนะครับอยู่ที่ต่อหน่วยนะต่อหน่วยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทจุดห้า สตางค์ยอดทั้งหมดที่ถอนไป ยี่สิบจุดสองห้า นะครับมีการหักค่าธรรมเนียมไปด้วยนะยอดเงินบาทไทยที่ได้รับนะครับหกสามแปดนะครับผมช่องทาง True Money Wallet วันเวลานะครับช่องทางในการรับเงินตามนี้เลย ในส่วนของการถอนเงินนะครับก็ถอนเงินไปไม่นานนะเงินก็ได้เข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับผ่านไปเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะยอดเงินที่ได้รับนะครับหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet ทันทีนะก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับใครที่ยังเล่นอยู่หรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ